สวัสดีนะทุกคน อยู่กับช่อง Sunplay LAC Channel Studio แล้วก็อยู่กับคนนี้
เตชินเล่น Free Fire Channel
ใช่ อันนี้เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันก็คือ เลรสซาวครีมและหัวหอม แล้วก็ ซันไบท์ที่ซันคลิปรีวิวไป อันนี้ไม่ใช่นะซันหามเลแม็กเลแม็กไม่เจอ ซันเจอแต่เลธรรมดา งั้นเนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบกันว่ารสชาติจะเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันหรือไม่นะ รสซาวครีมและหัวหอม เหมือนกันนะ โอเคงั้นมาเปิดกินกันเลยดีกว่า เริ่มจากเล เปิดเลย ว้าว มันเป็นถ่านอย่างนี้ หยิบกินเลย ก็อร่อยดี แต่พูดมั่ง
มันก็อร่อยเลยนะครับทุกคน
รสชาติเป็นยังไง
มันแบบ หวานๆใช่ไหม
อันนี้อร่อยดี
เค็มๆหวานๆเค็มๆอร่อย
มีเหล็กด้วยนะ มีเหล็ก4%ทุกคนไม่เห็นหรอกมันเล็ก โอเคอันต่อไป ซันไบท์รสซาวครีมและหัวหอม
เหมือนกันนะครับรสเหมือนกัน
เปิดก่อน เปิดก่อน เนี่ยอันนี้คือรีวิวไปนะอันนี้คือกินกับเตนะ อันนี้อร่อย
เหมือนมันจะเปรี้ยวนิดนึงนะ
อันนี้เปรี้ยว อันนี้มีเปรี้ยวนิดนึง
มันก็อร่อยเข้าหัว
ตอนที่เราลงคลิปรีวิวอ่ะ มันก็เปรี้ยวเหมือนกันแต่จะลืมบอก
อร่อย
เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่า โอเค มาเปรียบเทียบกัน
คล้ายๆกันอยู่นะ
มากินพร้อมกัน
มันคล้ายๆกันมากเลย
มันคล้ายๆนั้นทุกคน
คล้ายๆกันแต่แค่อันนี้มันออกเปรี้ยวนิดนึง
อ่ะ บอกคนดูดิ
มันคล้ายๆนะครับมันคล้ายๆกันมากเลยครับแต่มันออกเปรี้ยวครับอันนี้ครับซันไบท์ครับ
มันเปรี้ยวอันนี้มันเปรี้ยว
อันนี้มันไม่เปรี้ยวครับ มันเค็มๆหวาน
อันคิดเตคิดว่าอร่อยอะไรอร่อยมากที่สุด
ๆ สองอันเลย
อ๋อฉันคิดว่าอันนี้อร่อยมาก
สองอร่อย จริงเหรอ
ไหนลองเลแม็กกับรสเลธรรมดาโอเค อันนี้อร่อยกว่า ซันไบอร่อยกว่าแต่ว่าถ้าเป็น เลรสซาวครีมและหัวหอมแบบถุงอ่ะอร่อยกว่าแน่นอน เดี๋ยวเลแม็กด้วย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Sunplay LAC Channel Studio แล้วก็
เตชินเล่น Free Fire Channel
โอเคบอกให้ละเอียดก่อน บอกเตชินแล้วอย่าลืมติดตามด้วยเพราะว่ามีคน ติดตาม5 คนแล้ว นะบอกคนดูหน่อย บอกว่าอย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
เพราะว่าเตจะได้เป็นคนดังไง งั้น ขอตัวกินก่อนนะ
บ๊ายบาย
เฮ้ งั้น เจอกันคลิปต่อไป